เสียงชาวบ้านวันนี้คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดบึงกาฬปรากฏว่าบริเวณศาลากลางจังหวัดเขามีการก่อสร้างแนวกำแพงถนนสาธารณะล้อมรอบ แต่ข้อกำหนดของเขาก็คือว่าจะเว้นพื้นที่ไว้สร้างกำแพงประมาณเจ็ดเมตร ปรากฏว่านะครับอีกห้าเมตรเขาจะทำเป็นถนนทางเดินตกลงกันเรียบร้อยแต่เอาเข้าจริงๆผู้รับเหมาไปสร้างกำแพงยาวถึงสิบสามเมตรแต่อีกสองเมตรเนี่ยไว้ถนนทางเดินเพราะฉะนั้นชาวบ้านเขาไม่พอใจไปฟังเรื่องนี้กันครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมภาพที่เขากำลังตอกเสาเข็ม เรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านก็ได้ร้องเรียนผ่านสื่อก่อนพาไปดูสถานที่สร้างแนวเขตกำแพงศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬที่บ้านท่าไคร้หมู่ที่ห้าตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ ก่อนหน้านี้หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งโยธาธิการสำนักงานที่ดินจังหวัดหน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานจังหวัดบึงกาฬกำนันตำบลบึงกาฬนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าไคร้และชาวบ้านเนี่ย เขาได้มีการทำข้อตกลงกันไว้ว่า ถนนรอบศาลากลางกว้างสิบสองเมตรอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อตอนต้น เขาให้ทำแนวกำแพงเนี่ยเจ็ดเมตรตามหลักวิศวกรรม และกันเป็นเส้นทางสาธารณะให้ประชาชนได้สัญจรก็คือห้าเมตร แต่ปรากฏว่าพอผู้รับเหมาเนี่ยเขาลงมือทำจริงๆเนี่ยแค่ตอกเสาเข็มก็รุกล้ำมาแล้ว ปรากฏว่าตอกมาเนี่ยสรุปรวมความยาวจากเจ็ดเป็นสิบสามเหลือทางเดินเพียงแค่สองเมตรเท่านั้น นายวีระชัยแก้วเทพอดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าไคร้ตัวแทนของชาวบ้าน เขาก็ออกมาบอกว่าการที่สร้างแนวกำแพงล้ำเข้ามาบนเส้นถนนสาธารณะ ชาวบ้านเกรงว่าไอ้ต่อไปนี้เนี่ยนะครับจะไม่มีเส้นทางการสัญจรก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะที่ผ่านมาเส้นทางนี้ชาวบ้านเขาใช้เลี่ยง ซึ่งทางที่จะไปเส้นทางหลักก็คือเลี่ยงเพราะว่าทางหลักเนี่ยรถเยอะ และที่สำคัญเป็นการใช้เส้นทางเพื่อขนส่งพืชผลทางการเกษตรก็อยากให้ส่วนราชการให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านด้วยครับ
ครับซึ่งถนนเส้นนี้ชาวบ้านได้ช่วยกันทำโครงการเป็นถนนเพื่อที่จะใช้สัญจรไปมา ตั้งแต่ปีสามหกขึ้นมาครับ
ครับ
แต่มาถึงปัจจุบันในเมื่อทางศูนย์ราชการครับได้มาสร้างศูนย์ราชการอยู่ตรงบริเวณหนองเงี้ยง
ครับ
และก็ได้ทำโครงการทำกำแพง ทำโครงการเพื่อที่จะ ป้องกันน้ำไม่ให้ไหลเข้าศูนย์ราชการ
ครับ
ซึ่งทำโครงการนี้ ทางด้านหนึ่งที่มันติดกับถนน มันจะมีผลกระทบต่อชาวบ้านเนื่องจากว่าโครงการนี้ได้ทำกำแพงปิดถนนของชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้าน
ครับ
ผ้าไคร้ส่วนหนึ่งที่ใช้เส้นทางตรงนี้ ไม่มีถนนที่จะสัญจรไปมาในอนาคต
ครับ
จึงได้มา ยื่น ขอความเป็นธรรมครับยื่นขอความเป็นธรรม
เอาในเมื่อทำข้อตกลงกันแล้วไม่เป็นไปตามข้อตกลงในเบื้องต้นสุดท้ายก็ต้องมีการเจรจากันนะครับวันนี้ชาวบ้านก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบึงกาฬด้วย ซึ่งทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดบึงกาฬนะครับเขาก็ได้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาปรึกษาหารือกันโดยนายธนาพงษ์แสนสุภารองนายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬนั่งหัวโต๊ะเจรจาใช้เวลาพูดคุยทำความเข้าใจกันกว่าสองชั่วโมงนะครับก่อนที่จะร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบการก่อสร้างและก็พูดคุยกับชาวบ้าน จากการพูดคุยนะครับเขาก็ได้ข้อสรุปว่า ให้ผู้รับผิดชอบโครงการคืนพื้นที่สาธารณะนะครับโดยบดอัดดินให้เป็นแนวถนนกว้างห้าเมตรเท่าเดิมนะครับ แต่หากจุดไหนที่แนวเขตไม่ถึงห้าเมตรก็ขอให้ชาวบ้านที่มีที่ดินติดกับการก่อสร้างนั้น บริจาคที่ดินของตัวเองบางส่วนเพื่อใช้ทำถนนให้มีความกว้างห้าเมตรตามความต้องการ ก็เป็นข้อสรุปที่ชาวบ้านพอใจและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็เห็นพ้องต้องกันนะครับนอกจากนี้ในการก่อสร้างตามโครงการก็จะทำถนนให้ชาวบ้านด้วยเพื่อที่จะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนั่นเองครับ